สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊พรมาเก็บไข่ตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนไข่หลายวันแล้วจ้ะ ดูเขาขึ้นไข่จ้ะ เยอะมากเลย <laughs> ต้องมาคอยเก็บออกจ้ะ เก็บไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นก้อนเลยจ้ะ นี่ค่ะ อันไหนที่เป็นก้อนแล้วก็ขยายอีกทีนึง จ้ะ ไข่ซ้อนๆกันเลยจ้ะ เยอะมาก ดูค่ะ มีแต่ฟองไข่ทั้งนั้นนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ ฟองไข่เลยอ่ะ ค่อยๆเก็บไปนะคะ เก็บ เก็บไว้ไม่ได้จ้ะ แตกออกจากรัง รังหนึ่งนี่จะ จะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบตัวจ้ะ กล่องโฟมจะมีข้อ ข้อเสียอย่างหนึ่งจ้ะ เขาจะเจาะเป็นรูจ้ะ นี่ค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ จะเจาะไข่เนี่ย เป็นรู กล่องนี้ก็ไม่ได้แล้ว ทิ้ง ทิ้งเลยจ้ะ นี่ค่ะ เราจะเอาออกให้ดูจ้ะ เพราะว่าเขาเจาะไข่เลยอ่ะ ไข่นะคะ ตักเล็กๆ นี่ค่ะ ดู ดูฟอง ฟองไข่เขาอะจ้ะ รังหนึ่ง รังยาวๆ ตั้งแต่เลี้ยงมาเจ๊พรก็เพิ่งเพิ่งเห็นชุดนี้แหละค่ะ ไข่เยอะอะจ้ะ ทุกทีก็เยอะเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะแบบเป็นก้อนแบบนี้ จ้ะ ก็หน้าร้อนแล้วมันจะได้จ้ะ เจ๊พรก็เพิ่งมา มาเก็บหน้าร้อนนี่แหละ หน้าร้อนนี่ปีแรก แต่ก่อนก็ก็เก็บอยู่เหมือนกันเก็บมาเรื่อยๆจ้ะแต่เจ๊พรทำที่วางไข่ ไว้เยอะเป็นกองเลยจ้ะไม่ได้ใส่แบบนี้จ้ะ อันนี้สงสัยที่ที่วางไข่น้อยก็เลยไข่ซ้อนกันนะจ๊ะ <laughs> เจ๊พรไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่จ้ะพอเราเลี้ยงแบบแบบนี้ไปสักพักหนึ่งอะค่ะ ไม่ต้องพิถีพิถันมากเขาจะอยู่ได้นะคะ เลี้ยงแบบ แต่เราให้หญ้าตลอดอย่างนี้ หน้าหน้าหน้าร้อนน่ะเขาชอบอากาศร้อนๆ ตั๊กแตนน่ะจ้ะ หน้าหนาวนี่ไม่ได้เลยจ้ะ ขยายไม่ได้เลย หนาวอะจ้ะ อะไรก็เหมือนกันหน้าหนาวขยายไม่ได้เลยจ้ะหอยเชอรี่สีทองก็เหมือนกัน นี่ค่ะ มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นช่วงขีดละพันเนี่ยโอ้ย <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยจ้ะถ้าแบบนี้อะจ้ะ นี้ก็ได้ หมื่นกว่าบาทแล้วมั้งนี่ <laughs> โลปลายเกือบสองโลแหละจ้ะ เนี่ยเขาขยายเป็นก้อนเลยจ้ะ ใส่เป็นก้อนเลย เก็บไว้เป็นก้อนแล้วก็ขยายเลยจ้ะ เจ๊พรจะขยายหนึ่งสองสามสี่ขยายสี่คอกจ้ะ อันนี้จะเอาออกจ้ะ มันเป็นโครงเหล็ก ลมมา <laughs> ลมมาพัง เดี๋ยวจะรื้อวันนี้แหละจ้ะรื้อเก็บ เก็บเศษเหล็กแล้วก็เก็บสแลนนะจ้ะสแลนคุมหลังคาเลยจ้ะ ที่จริงโดนฝนก็ได้นะคะไม่เป็นไรตั๊กแตนนะจ๊ะ ทำไมเขาว่าโดนฝนไม่ได้เพราะเจ๊พรน่ะ ไม่มีผ้ายางมันก็ขาดนะคะก็เลยปล่อย ปล่อยแล้วแต่ตั๊กแตนเขาก็อยู่แบบธรรมชาติก็โดนฝนได้จ้ะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเยอะๆก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ช่วงช่วงตะกี้นี้ช่วง ต้นเดือนเมษาฝนตกบ่อยมากลูกเห็บก็ลง ลูกเห็บก็ลงจ้ะ โอ้ มีแต่ไข่ตั๊กแตนเลยนะจ๊ะนี่ <laughs> ไม่มีพื้นที่ว่างเลย วางวางกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บไข่แล้วก็รวบรวมตัวเลยจ้ะ จะมารับเอาเลยจ้ะ เอาหมดเลย มีเท่าไหร่เอาหมดจ้ะ ไปขายตามคลองถมตลาดนัดจ้ะ ไม่ขายดี เอาของเจ๊พรเอาไปงวดที่แล้วเลยจ้ะ ไม่ถึงสองวันหมด <laughs> วันที่สอง เอาตั๊กแตนอีกนะจ๊ะ ประมาณนั้นแหละจ้ะ ถ้าไปขายน่ะ ไม่ถึงสิบโล มันจะหมดไวมากเลยนะคะ เพราะตั๊กแตนติดไข่ไปเลยจ้ะ ติดไข่ไป คนซื้อเขาเคยซื้อกินแล้วอร่อย เขาก็กลับมาซื้ออีกจ้ะ เจ๊พรจะเก็บแค่ แต่ก่อนอะสาม เก็บไข่สามครั้ง ตอนนี้เก็บสองจ้ะ ตอนแรกแกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตอนที่ เอ่อ งวดที่สองนี่จะได้ นี่นี่คืองวดที่สองอะจ้ะ งวดแรกได้ ได้สองขีดจ้ะ งวดนี้ได้เยอะอะจ้ะ งวดที่สามก็คือปล่อยออกเลยจ้ะ เขาจะได้มีไข่กิน จะอร่อยมาก เวลาตั๊กแตนไข่ ไข่ ไข่แล้วเราก็เอาไปทำอาหารไปทอดอะจ้ะ มันจะมีไข่ติดท้องแล้วมันจะอร่อย จะมัน กินแล้วอยากกินอีก ประมาณนั้นแหละจ้ะ <laughs> เจ๊พรชอบกินตั๊กแตนกับหอยนะคะ ตอนแรกๆ อืม ถ้าไม่ได้ขายเราก็เลี้ยงกินประมาณนี้จ้ะ แต่ตอนนี้ไม่มีจะกินจ้ะ มีแต่ขายกับส่ง <laughs> กลัวไม่ได้ขาย อีกอย่างเราก็ ก็เห็นเขาทุกวันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เลี้ยงเขามากับมือประมาณนั้นนะจ๊ะ เลี้ยงแล้วก็รัก <laughs> ประมาณนี้จ้ะ ดูไข่ ไข่เขาแก่เต็มที่เขาจะออกเป็นเม็ดๆเลยนะคะ เราก็เก็บเอาให้หมดจ้ะ ให้เขาไปขยายใหม่ ปีนี้จะ คือเจ๊พรจะเลี้ยงไม่ให้ขาด ไม่ให้ขาด เอ่อ ฟาร์มนะจ๊ะ เลี้ยงได้เท่าไหร่ มันแป๊บเดียวเองแค่หกสิบวันนะจ๊ะ ช่วง ช่วงสิบถึง ช่วง เอ่อ ยี่สิบวันนะจ๊ะ เขาจะกินเยอะ หนึ่งถึงยี่สิบนี่ไม่เท่าไหร่จ้ะ แต่กินไปเรื่อยๆ จะมาหนักเอาสามสิบถึงหกสิบนี่แหละจ้ะ ครึ่งเดือนหลัง สามสิบ สามสิบวัน สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบนี่เขาจะกินเก่งมากเลยจ้ะ ช่วงที่เขากำลังวางไข่อะจ้ะ แต่เจ๊พรยังไม่ได้เอาอาหารเสริมให้เขาสักครั้งนะคะ ให้แต่หญ้า แล้วก็บางทีถ้าเราไม่มีเวลาเราก็เอาดอกดอกกุหลาบมามาวางไว้ เขาก็กินนะคะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยให้จอกจอกดอกกุหลาบ หญ้าเราจะมีพออยู่ ถ้าวันไหนเราไปเอาหญ้าไม่ทันอย่างเงี้ย เราก็ไปตักเอาจอกดอกกุหลาบมาให้ แต่ไม่ได้เอารากให้เขานะ เอาแต่ใบ ใบจอก เสริมไปเรื่อยๆค่ะ แต่น้องสาวเลี้ยงอยู่สารคามเขาบอกเอาลำให้กินเลยกินดีดีแต่เจ๊พรไม่มีลำอะจ้ะ <laughs> เอาแต่หญ้าเนเปียกับฮาลาฟัตบราซิล หญ้าหวานอิสราเอล สองอย่างเลยล่ะจ้ะ สามอย่างเลยจะให้ บางทีก็ใบตองใบตองกล้วยจ้ะ เข้าไปในสวนตอนนี้ใบตองเจ๊พรเหลือตั้งแต่ แต่ต้น ลำต้นจ้ะ ลูกออกมาก็ไม่อร่อยนะคะเป็นรีบๆก็เลย สงสารต้นกล้วยอีก ออกมาไม่เท่าไรก็ ใบก็หมดอีกอะจ้ะ ต้นเหตุมาจากตั๊กแตนจ้ะ <laughs> แต่ก่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยมีแต่ต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วจ้ะ ตัดให้ตั๊กแตนหมดจ้ะ <laughs> นี่ค่ะเป็นก้อนๆคือไข่ทั้งนั้นนะคะนี่ งวดนี้แหละเจ๊พรจะขยายให้เต็มที่เลยจ้ะ เพราะว่าที่ส่งเราก็มีประจำเราจ้ะ ผลิตให้เขา ไม่พอส่งเลยจ้ะ ตั๊กแตนนี่ไม่พอส่งมันจะเป็นชุดๆไปนะคะ ของเจ๊พรลองทำให้แบบไม่ขาดข้อคือ ชนกันวันต่อวันอย่างนี้ไม่ได้เลยจ้ะ ต้องเป็นงวดจ้ะเป็นชุดๆไป นี่ค่ะเขาจับกันเป็นก้อนไข่เป็นก้อนเลยนะคะ ถ้าเราเอาออกอย่างนี้กลัวเขาแตกเขาจะแตก นี่ค่ะไข่เขาก็จะแตกออกจากกันเราก็เอาขยายเป็นก้อนนี่แหละจ้ะ งวดที่แล้วก็ขยายเป็นก้อนอย่างนี้จ้ะ ก็ออกมาเป็นชุดนี้จ้ะ ออกมาเยอะเหมือนกันแต่ที่ที่คอกนี้น่ะมุ้งเก๊พรขาดจ้ะ อยู่ตรงพื้นน่ะ <laughs> ตะเข็บได้น่ะมันมันกรอบอะจ้ะ มันกรอบแล้วตอนนี้ มันมันเป็นรูจ้ะตั๊กแตนออกได้เก๊พรไม่เห็นมันอยู่ตรงพื้นไงคะ มาเห็นก็ตั๊กแตนออกไปเยอะแล้ว ไม่เป็นไร <laughs> ออกไปเขาก็ไปหากินตามธรรมชาติ แต่ส่วนมากออกไปแล้วไม่ไปไกลนะคะอยู่แถวนี้แหละจ้ะ เข้าคอกได้เหมือนเดิม เอาเข้าคอกเหมือนเดิมจ้ะ ตั๊กแตนเลี้ยงนะจ๊ะไปไกลไม่ได้เพราะว่าเราหาให้อยู่ให้กิน <laughs> ประมาณนี้อะจ้ะ นี่ค่ะ ถ้าอันไหนอย่างนี้ยิ่งสบายเลยจ้ะเนี่ย ก้อนใหญ่ๆเลยจ้ะ โอ้ถ้าอย่างนี้แต่ก่อนนี่ ได้เงินเป็นหมื่นแล้วจ้ะแค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวนี้น่ะคน คนเบื่อ เบื่อที่จะกินแล้วมั้งคะเพราะว่าออกมาเยอะแล้วก็กินตลอดอย่างนี้จ้ะ แต่ถ้าไปขายตามคลองถมคนก็ก็กินตลอด แต่ให้ซื้อโลละสี่ร้อยห้าร้อยตลอดเนี่ยเขาก็ อย่างว่า <laughs> เอาที่สะดวกสบายใจเลยจ้ะ <laughs> คนชอบเขาก็มีนะ เขาชอบกินนะจ๊ะ นี่จ้ะ พรุ่งนี้เช้าเจ๊พรจะจับสองคอก ได้กี่โลก็ว่ากันไป ต้องลองดู คอกหนึ่งไม่เกินห้าโลจ้ะ ตัวเล็ก ตัวเบา ดีอย่างหนึ่งที่ลงทุนครั้งเดียวจ้ะ ไม่ได้ลงทุนบ่อย เราก็เก็บไข่ขยายไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็กินแต่หญ้าจ้ะ ก็เลยสบายเจ๊พรหน่อย <laughs> ปกติก็ต้องไปเอาหญ้าอยู่แล้วจะเอามาให้วัว เอามาให้ตั๊กแตนด้วย มีไข่อันไหนที่ว่าเขาแตกออกจากรังก็เก็บมาจ้ะ เขาก็ขยายเหมือนเดิมเลยจ้ะ จ้ะ โอเค สวยมากเลย ไข่มีแต่รังสวยๆจ้ะ ข้างในเขาน่ะสวย เต็มทุก ทุกไข่ รังไข่เต็ม สีสวยด้วยจ้ะ แก่จะเต็มที่ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ข้างในเขาคือไข่นะคะ ไข่ ไข่ใบเล็กๆนะจ๊ะ จะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ฟองเลยจ้ะ นี่ รังหนึ่ง มีแต่รังแก่ๆเลยจ้ะ นี่เป็นก้อนอย่างนี้ก้อนไข่นะคะ อืม ไข่เต็มเลย อ่ะ จะขยายในนี้ ใครสนใจทักมาได้นะคะ ช่วงนี้จ้ะ ช่วงนี้เก็บไข่ เก็บไข่ตั๊กแตนจ้า เก็บอีกสองครั้งก็จะปลด ปลดระวางแล้วจ้า ปลดตัวสุดเลยจ้า จะประมาณนี้แล้วจ้ะ วันนี้เจ๊พรขอเก็บไข่ตั๊กแตนเอาไว้ขยายนะคะ จะขยายให้หมดทุกคอกเลย เพราะว่าเก็บก็เก็บพร้อมกันเลยจ้ะ เพราะว่าเขาจะตัวโตเหมือนกัน ไข่ก็ไข่ไล่ๆกันเลยจ้ะ ถ้า ถ้าไข่เยอะจะเอาใส่คอกละกิโลจ้ะ ถ้าได้สี่โลเจ๊พรก็จะเก็บ เก็บตัวสุดจำหน่ายให้เขามีไข่ติดท้องไปเกือบทุกตัวจ้ะ วันนี้เจ๊พรก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเจ๊พรนะคะ ในการเก็บไข่ตั๊กแตน เอ่อ ตั๊กแตนปาตังก้ากินโมไข่จ้ะ ขอบคุณจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊พรด้วยนะคะ สนใจไข่ก็ทักมานะคะ ช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณจ้า